ท่าน,นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกันในเรื่องของพระของพระมหาชนกต่อไปสำหรับเรื่องที่แล้วที่มาข้างมาาะวันก่อนก็ได้แก่ที่พระมหาชนกไปพบเด็กสาว ซึ่งเธอกำลังทำงานอยู่มีกำไรมือสองข้างแต่ว่าข้างหนึ่งเสียงดังกริกๆก,กอีกข้างหนึ่งไม่ดังเมื่อท่านถามเด็กหญิงนั้นเด,เด็กอย่างนี้นั่นก็ทูลว่าข้าแต่ท่านนักบวชกำไรมือที่ได้ยินเสียงนั้นก็เพราะว่ามันกระทบกันคือมันมีสองอัน แต่ส و น ي ข้างหนึ่งที่ไม่มีเสียงนั้นเพราะว่ามันมีอันเดียวเหมือนกับคนนั่นแหละเจ้าค่ะถ้าอยู่ดยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็จะต้องมีการกระทบกระทัางกันถ้าอยู่คนเดียวมันก็สงบเพราะไม่รู้ว่าจะไปกระทบกับใครดังนี้แหละเจ้าค่ะ ระมหาชหนกได้สนับธรรมของเด็กหญิงนั้นก็เพื่อจะให้เกิดคติแก่พน,นางศรีวรีพระองค์จึงได้ทรงมีพระดำรัสตัดว่าดูก่อนพน,นางเธอได้ยินเสียงคำเด็กนั้นหรือเปล่าเด็กหญิงคนนี้เป็นแต่เพียงเด็กสาวชาวบ้านธรรมดายังพูดให้เราได้คิด คล้ายกับว่าเธอจะติตเตียนเราที่เห็นว่าเราเป็นนักบวชแต่ก็มีผู้คนมากมายติดตามเรามาซึ่งสิ่งนี้มันผิดวิสัยของนักบวชที่ดีตามธรรมดานะ่ะถ้ายอยู่แต่คนเดียวมันจะมีแต่ความสงบแต่ว่านักบวชคนนี้กลับมีเธอซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็มีผู้หญิงอีกตั้งเกดร้อยคนซึ่งเป็นบริวารแล้วก็มีคนอีกมากมายติดตามมานี่ที่ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะดีไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาเลยไม่ใช่วิสัยของนักบวชแท้โรวงที่ฎีสนแต่ต่อไปว่วาต่อที่นี้ไปเธอจงอย่าเรียกเราว่าสามี เวลานี้ฉันบวชแล้วคนที่บวชเนี่ยเขาไม่มีเมียนักบวชที่มีเมียนี่ไม่ใช่นักบวชเป็นชาวบ้านชาวเมืองคือเป็นครวาดเป็นผู้ครองเรือนสำหรับนักบวชไม่มีเรือนจะครองนักบวชจะต้องไม่มีทรัพย์สินเป็นส่วนตนถ้านักบวชคนใดยังมีลกูกยังมีเมียเขาไม่ชื่อว่านักบวช ในบริการนี่สองนักบวชคนใดยังมีความกังวลอยู่ในทรัพย์สินยังมีการสะสมซักสิทรัพย์สินว่านี่ทรัพย์ของเรานี่เงินของเรานี่ทองของเรานี่นาของเรานี่บ้านของเราและยังหากินประเภทที่เรียกว่าเอาทรัพย์สินของชาวบ,บ้านที่มา,าไวไถวายยศสัทธาถือว่าเป็นสมบัติส่วนตน ทำตนเหมือนกับว่าเป็นมหาเศรษฐีที่สุบเลือดสุบเนื้อชาวบ้านเข้ามาแล้วตั้งตนอยู่ในความมั่งมีงเป็นเศรษฐีใหญ่นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกว่านักบวชเขาเรียกว่าหัวขโมยคำว่าหัวขโมยก็หมายความว่าเอาคราบของนักบวชนะเขามาฝังใจเอามามห่อกายไว้ แต่เนื้อแท้จิตใจของตนเองเนี่ยมีแต่ความเลวทรามยังติดอยู่ในความโลภยังติดอยู่ในความรักในระหว่างเพศคือรักโรคสวยรักเสียงเพราะรักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศยังรักอยู่ในความโลภโมโทโสันยังมีกิเลสที่มีความสำคัญผูกพันจิตใจอยู่ นี่นักบวชประเภทนี้เขาไม่ใช่เรียกเขาไม่เรียกว่านักบวชเขาเรียกว่าโหรขโมยตอนนี้ท่านกล่าวต่อว่าและเราเองก็เหมือนกันต่อจากนี้ไปเธอจงอย่าคิดว่าเราเป็นสามีของเธอและเราก็จะไม่คิดว่าเธอเป็นเป็นพัญญาของเราไม่ตอนนี้น่าจะไม่สบายใจในลูกหลานนะความจริงท่านเป็นกรัตร ท่านเป็นมเหสีท่านแล้วก็มีมเหสีมีทรัพย์สมบัติมากมีอำนาจวัสนามากแต่ก็น่าคิดนะลูกหลานที่รักว่าทําไมหนอพระมหาชนกนี่ซึ่งศีระสมบัติเช่นได้ไม่มีความผูกพันในสมบัติทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านเห็นแล้วว่าสมบัติทั้งหมดมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขจริงๆก็คือการอยู่คนเดียว <c oughs> เป็นนักบวชท้าว่าในสมัยที่ท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เป็นกษัตริย์ประเภทดีอยู่ในทศพิตราชธรรมความจริงทศพิตรราชธรรมนี่ทำสิบระการสําหรับกษัตริย์แต่ว่าหลวงปู่สําหรับหลานจะไม่เอาของย,กยาก แล้วของมากๆมาพูดกับโลกกับหลานจะเอาของง,ง่ายๆที่กษัตริย์เพึงทำมาพูดกับหลานคำว่ากษัตริย์หรือว่าคนก็ตามที่จะพึงทำตนให้มีความสุขสมมติว่าโลกหลานทุกคนเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นเด็กก็ตามจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ลูกหลานทุกคนนี่ต้องการความสุขไม่มีคนใดที่ต้องการความทุกข์สำหรับความสุขที่มันจะเกิดขึ้นกับเราได้จริงๆมันก็ต้องมีเหตุคําวไาเหตุก็หมายความว่าไม่ปัจจัยคำนั้กับปัจจัยมันก็ฟังยากนะลูกนะ เนี่ยลูกหลานที่รักจะหาว่าหลวงปู่นี่เอาต่อยคําที้ยากๆมาเล่าสู่กันฟังคําว่าปัจจัยมันเป็นแปลว่าเครื่องอาศัยท่านี้เราจะพูดกันไปว่าไอ้สิ่งที่มันจะเป็นความสุขมันต้องมีต้นเรื่องและต้นเหตุไอ้ต้นเรื่องต้นเหตุเนี่ยมันจะทําให้เรามีความสุขและเรามีความทุกข์ถ้าเราต้องการความทุกข์ ความทุกนี้ครับแปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วมันไม่ยากหรอกถ้าต้องการความทุกมันไม่ยากเห็นหน้าใครแล้วก็ด่าเขาด่าไปกระด่าเขาไม่เลือกหน้าคนใหญ่คนโตประเดี๋ยวเขาก็ดา่าเราบ้างเขาก็าชกหน้าเราบ้างเราก็มีความทุกข์ถ้าเราจะหาความสุขกันแบบไม่ง่ายแล้วก็ยิ้มให้กไม่ว่ากับใคร ยกมือไหว้ทำใจดีแสดงถึงความเป็นมิตรเขาก็จะต้องมีจิตรักในเราบอกแม้เด็กคนนี้นะน่ารักจริงๆเจอหน้าทีไรก็ยิ้มเสมอได้เจอหน้าที่ไรเธอก็ยกมือไหว้แสดงความเคารพถ้าอย่างนี้ลูกหลานที่รักจะไปทางไหนไม่ก็ไม่อดตาย เป็นปัจจัยของความรักแต่ว่านี่มันเรื่องนิดๆหน่อยๆน,นะอยจะว่ากันวันหลังวันพรุ่งนี้เวลาต่อไปเพราะสถานีวิทยุนี่เขาไม่แน่นักบางสถานีก็ให้เวลาทุกวันบางสถานีกขให้เจ็ดวันแต่นห,นหนึ่งครั้งบางสถานีก็ให้เดือนละหนึ่งครั้งจะบอกวันพรุ่งนี้ก็ไม่ดีนักเอาก็ว่าคราวหน้า จะมาพูดกันทึงว่าทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุขตลอดชาติแล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์เป็นที่รักสำหรับคนทั้งชาติว่าทุกคนอ่ะชาตินี้และทั้งโลกก็ยังได้เราจะเป็นที่รักของคนทั้งโลกว่าคนทั้งโลกได้เห็นหน้าเราต้องรักเราไม่ต้องเป็นคนสวยอย่างเขา เราไม่ต้องเป็นคนรวยอย่างเขาเราไม่ต้องมีรถยนต์ขี่เราไม่ต้องมีเตึกงามๆเราไม่ต้องมีเครื่องบรรดับแต่เทว่าหลวงปู่มีคาถามหาเสน่ห์ค่อยฟังกันงวดหน้าไม่ใช่คราวนี้นะคราวหน้า หลวงปู่มีกระถามหาสเสน่ห์จะไปทั้งไหนก็ตามและลูกหลานที่รักจะเป็นที่รักของคนทุกคนถึงแม้ว่าจะไปไหนไม่มีเงินไม่มีทองไปซื้อของกินแต่ล,ลูกหลานเองจะไม่อดตายแล้วต่อที่นี้ไปก็มาคุยกันทั้งเรื่องเขาระมหาเชนกเพราะตอนนี้ใกล้จะจบเต็มทีลืมดูว่าเวลาว,าว่าเรื่องมันยาวเท่าไหร่ ดูไปดูมาปรากฏเรื่องเล่นนิดเดียวก็เลยหาเรื่องอื่นมาคุยกับลูกกับหลานที่รักเพราะลูกหลานเป็นคนดีลูกหลานน่ารักจริงๆตอนนี้พูดกันต่อไปนะเป็นอนุว่าเมื่อพระมหาชนกทรงตรัสอย่างนั้นพระนางศรีวรีก็แหมเขาบอกว่าพรนนางศรีบรมราชเทวี บรมบราชาเทวีคำว่าบรมนี่คำว่ประเสริฐราชาพระราชาเทวีหมายความว่าเป็นเทวีคือเป็นเป็นพระชายาที่ดีอย่างยิ่งของพระราชสวามีนั่นเองได้สับคำว่าสับนี่แปลว่าฟังนั้นลูกหลานที่รักไม่ใช่ดับไฟได้สับพระราชาดำรัสพระราชาดำรัสก็คือคำพูด <c oughs> ที่ตรัดเอาไปอย่างนั้นจึงได้กราบทูลว่าฆ่าแต่พระทูลกระหม่อมถ้าเป็นเช่นนั้นก็ขอให้แยกทางกันได้หม่อมฉันกับจะขอแยกทางกับพระองค์เชิญพระองค์ทรงสเสด็จไปทางข้างขวาความจริงจุดนั้นเป็นทางจุดทางแยกพอดีในกรหม่อมฉัน เป็นสตรีซึ่งไม่คู่ควรกับพระองค์จะขอไปทางข้างซ้ายเพื่อนางทูลกราบทูลในความน้อยพระไทยอน้อยใจนะอันเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไปในความจริงคนหนึ่งยังมีความรักอยู่แต่คนหนึ่งเสนแดงนความไมเ่เรียกว่าไม่มีเยื่อใ่นี่มันก็เป็นธรรมดาธรรมดา ว,ว่าอีกองหนึ่งสาหรับพระมหาชนกท่านมีจิตแก่กล้าต้องการอารมณ์สงบคือต้องการจะตัดก,กิเลสให้มันเป็นสมุเทเฉตมหารนสมุเทเฉตนะครับเราขาดนะูกหลักนะคือฆ่าให้มันตายไปเลยอารมณ์ของกิเลสก็หมายความอารมณ์ที่มันไม่ดีอารมณ์เศร้าหมองอารมณ์ที่ไม่มีความสุข เป็นนั้นว่าเขาเกล่าวว่าเป็นลักษณะของสตรีทั่วๆไปแต่ต่อมาขั้นบ,นบรรดาชาคือพระมหาชนกทรงสเสด็จไปพระนางเองก็ไม่สามารถจะกลั้นความเศร้าโศกและความอะไรรักอยู่ได้แทนที่จะรักษาสัจวาจาใจมันทนไม่ไหวนี่ลูกรักและหลานรัก ยึงได้เสด็จตามพระราชสวามีไปอีกเมื่อพระราชาเสด็จไปถึงประตูบ้านทนนายช่างสอนพนางศิวลีก็เสด็จตามไปข้างหลังพระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นรนางศิวลีตามมาก็ทรงํำริในพระทัยว่าเอ๊พะพนางศิวลีนี่ตัดไม่ได้นะ คงจะตัดไม่ขาดแต่ก็ไม่โทษเธอเพราะว่าเธอนี่ยังมีอารมณ์ในความรักเป็นเรื่องของธรรมดาก็าไม่ทรงตำหนิแต่ถ้าว่าจะตั้งใจจะหาทางแนะนำเธอให้มีความเข้าใจว่าไอ้การอยู่ร่วมกันสองคนน่ะมันไม่ใช่สถา,านะของความสุขมันเป็นภาวะของความทุกข์ แต่ถ้าว่าคนหนึ่งยังจิตใจยังฝังอยู่ในความรักมากยังมีความผูกพันมากยังไม่เห็นเหตุยังไม่เห็นผลแกยคิดว่าเธอเป็นคนเลวก็ยังไม่ได้คนนี้โลกหลานที่รักจำไม่ด้วยนะจ๊ะจำไว้ให้ดีว่าถ้าเขายังไม่เข้าใจนี่เราจงอย่าเพิ่งคิดว่าเขาเลว เพราะกำลังปัญญาของคนความเข้าใจของคนไม่สม่ำเสมอกันคนในโลกนี้พระพุทธเจ้าถึงกล่าวว่ามีอยสี่ประเภทคือหนึ่งอุกติตันโยคนที่มีปัญญามากมีความฉลาดมากเพียงพูดแนะนำกันไ่เพียงข้อย่อๆเธอเขาก็มีความเข้าใจ คนประเภทที่สองเนี่ยวิปติตนยูคนมีปัญญาไม่กันแต่ปัญญายังช้ากว่าน้อยกว่าคนประเภทแรกคนประเภทนี้แต่หากว่าถ้าแนะนำาโรข้อย่อๆไม่มีความเข้าใจต้องอธิบายให้มากๆพูดมากๆชี้แจงเหตุผลมากๆจึงจะมีความเข้าใจ นี่ว่าคนประเภทที่สามในยะคนประเภทเน,น,ภทนี้จะสั่งสอนเอาดีมากไม่ได้อยังลูกหลานเรีนหนังสือจะให้เขาเข้าถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะไม่ได้จะเรียนแค่ชั้นประถมและมัธยมอันนี้พอได้แต่ว่าสําหรับคนประเภทที่หนึ่งเขาอกติตัยนอยคนประเภทนี้จะเข้ามหาวิทยาลัย ทำปริญญาแล้วเป็นด็อกเตอร์กี่อันดับก็สามารถทำได้เก่งมากแล้วก็ไม่มีการสอบตกสำหรับคนประเภทที่สองอาจจะพลาดอาจจะมีการตกอยู่บ้างแต่ว่าการเรียนก็าสำเร็จคนประเภทที่สามในยะนี่ถ้าจะพอดีอย่างเก่งก็จบมัธยมเลยประถมมาพอได้ คนประเภทที่สี่ปะทะประมะคนประเภทนี้ไม่เอาไหนสอนไม่จำเรื่องความดีไม่ต้องการนี่คนในโลกมีองค์สมเด็จพระบิชิมารทรงตรัสว่ามีทั้งสีเ่เ่าฉะนั้นลูกหลานถ้าจะคบคนแล้วก็ต้องสังเกตทำใจให้สบายถ้าไปพบคนประเภทแรกและประเภทสอง อันนี้ลูกหลานทุกคนคอยจะตามเขาคำว่าตามไม่ใช่เดินตามดูเขาว่าทำไมเขาจึงเข้าใจง่ายทำไมเขาจึงในเรียนเก่งทำไมเขาจึงมีความประพฤติด,ดีทำไมเขาจึงในเปลียนที่รักขมรนดาประชาชนทั้งหลายคอยพยายามลอกแบบการลอกแบบไม่ใช่เสียหายเป็นความดีเพราะเราลอกไม่ได้เป็งความดี คนทุกคนเนี่ยที่จะดีขึ้นมาได้ก็ต้องเป็นคนลอกแบบทางนั้นคำว่ารลอกแบบหมายความว่าทำตามกันเหมือนกับลูกหลานที่รักอยู่กับพ่อแม่อยู่กับครูบาอาจารย์ถ้าไม่ลอกแบบหรือไม่ทําไม่ปฏิบัติตามคําสั่งสอนของครูบาอาจารย์และพ่อแม่ลูกหลานก็จะมีความรู้ไม่ได้ แต่ว่าการโลอกแบบจงลอกแบบแต่ในด้านเฉพาะความดีถ้าว่าเอิญมีครูกินเหล้าแบบนี้อย่าลอกออกมานะครูสุหรร่จึงอย่าลอกแบบออกมาประเภทนี้สองสองประเภทนี้ไม่ดีครูเที่ยวบ,บาร์หรือไหนครับครูเล่นการพนันแบบนี้ไม่ดีแต่ว่าความไม่ดีของครูในเป็นเรื่องความประพฤติส่วนตัวเราไม่ต้องการ ส่ววิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์สอนตามหลักสตูตรเท่านี้เราจําจํามาแล้วก็เลือกประพฤติปฏิบัติแต่ในส่วนที่ดีแต่ความจริงเมื่อลงปูเรียนหนังสือระเบียบของครูมีว่าห้ามนักเรียนโุบุรีห้ามนักเรียนเล่นการพนนันห้ามนักเรียนใช้วาจาหยาบคาย ห้ามนักเรียนทะเลาะกันห้ามนักเรียนเดื่มสุราม่ไรตอนนั้นปรากฏว่าครูครงปูน่นี้ท่านก็เองท่านเองท่านไม่ทำทุกอย่างสุราไมไรท่านก็ไม่ดืม่มเฮ้ยเล่าเฮ้ยเล่าแล้วเบียร์ทรั้งหลายท่านไม่ดืม่มท่านไม่ดื่มจริงๆบุหรี่ท่านก็ไม่สูบก,การพน,นันท่านก็ไม่เล่น ท่านเป็นคนมีวาจาอ่อนหวานเป็นที่รักของคนทุกคนและมีกายนอบน้อมแสดงความเคารพต่อคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าและก็เป็นมิตรที่ดีของเพื่อนฉจนนั่นครูประเภทนี้ยิงฉีว่าถ,ถือว่าเป็นพ่อพระหรือเป็นพ่อพิมพ์ที่ดีแม่พิมพ์ที่ดีนี่ครูที่ดีก็เป็นอย่างนี้ถ้ามาเอินลูกหลานที่รัก จะเป็นครูบ้างแล้วก็จงรักษาจันยาบัญของครูให้ดีอย่าสักแต่ว่าไปสอนเขาสอนเขาตามตำราตามหลักโสดให้เขาดีแต่ว่าตัวเองนี้กับมีความประพฤติชั่วอย่างนี้เขาจะถือว่าเราชั่วยิ่งกว่าคนชั่วทั้งหลาย คนชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเขาชั่วก็เป็นเรื่องของเขาเขาไม่มานั่งสอนไขให้ใครชั่วในการที่ผู้ใหญ่ทําแบบไหนครูบาอาจารย์ทําแบบไหนลูกศิษย์ก็คิดจะคิดว่าครูท่านทําแบบนั้นเันเป็นความดีแต่บงเอิญไปโดนครูอัป,ปรีที่ไม่มีเจนยาบัญของครูประเภทนั้นจะสร้างคนเสียทั้งชาติฉะนั้นขอเหล่าลูกหลานที่รัก จงอย่าเอาเยี่ยงอย่างคนเลวประเภทนั้นเราม,มาคุยกันต่อไปถึงเรื่องของพระมหาชนกกรัรนาสิวลีเป็นอันว่าพระนางสิวรลีก็เสด็จตามไปข้างหลังอีกตามไปตอนนี้พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นในช่างสอนเธอเอาลูกสอน ไปลนขึ้นหลาวลูกศอนแล้วนะหลาวแล้วก็เป็นลนที่ฐานไฟให้มันมีความร้อนแล้วก็เอาน้ำข้าวทาลูกศรเมื่อน้ำข้าวทาลูกศรนแล้วก็เล็งเล็งตัดลูกศอนอยู่พอมเล็งมองดูมันจะตรงหรือไม่ตรง เล็งแล้วก็ตัดตัดแล้วก็เล็งเล็งแล้วก็ล้าวล้าแล้วก็ดัดเ็เล็งแล้วก็ดัดลูกหลานคงจะแปลกใจนะว่าทําไมลูกศอน,นีน่เขาทำด้ไม้ไผ่เนะจ๊าเขาทาด้วยไม้ไผ่เล้าเส้นตรงกลมดีแล้วแล้วก็เล็งดูเอาไหให้ม่คด พคดก็ไปหล่นไฟพอร้อนหน่อยๆไม่หใร้อนมากนะักนี่เราน้ําข้าวคือน้ําคําว่าน้ําข้าวนี่ที่เขาหงข้าแล้วก็เช็ดน้ําออกน้ําข้าวนี่มันมียางพอสมควรก็มาทารูปสรนทารูปสรแล้วก็เล็งดูคดตรงไหนดัดตรงนั้นอย่างนี้มันสามารถจะทําให้ไม้อันนั้นตรงได้ตามความประสงค์ ถ้าเราไม่ลนให้ร้อนเสียก่อนไม่ทานน้ำข้าวเราจะดัดยังไงก็ตามไม้มันจะโค้งไปตามรูปเดิมเยื่องนี้ถ้าลูกหลานไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจก็ต้องทดลองนะจ๊ะพระเดชจ,จะหาว่าหนังสือเขาเขียนไว้ไม่จริงอันนี้หลวงปู่เคยทำมาแล้วเคยเล่นเมื่อตอนเด็กๆชอบทำหน้าไม้ชอบทำธนูเล่นนี่ก็ลองทำตามนี้มันก็มีผล ต่อไปเล่าเรื่องของท่านต่อไปาพระมหาชนกที่ในทรงตัถามในช่างสอนว่าดูก่อนในช่างสอนเพื่อไรจึงได้หลับตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศรตอนที่เขาเล็งดูว่าตรงแลอไม่ตรงเขาหลับตาเชคข้างหนึ่งลืมตาข้างหนึ่งแล้วก็เล็งดูลูกศร ในช่างสอนนี่ได้กราบทูลว่าค่าแต่สวรรถ้าเล็งด้วยตาทั้งสองข้างการดูนี่มันจะพราไปมันจะมองไม่เห็นว่าไอ้ตรงไหนมันจะคดโน้ตตรงไหนมันจะตรงแต่ถ้าหลับตาแช้ข้างหนึ่งแล้วก็จะรู้ถึงตอนที่คดก็อตอนนี้คด เนื่อตอนนี้มันตรงตามความที่ต้องการอันนี้เป็นลักษณะของการจะเล็งของเย้ลูกหลานจะเห็นว่าเวลาที่เขาจะยิงปืนจะปืนไปยิงเป้าเน่ยเขาจะเล็งในสายตาข้างเดียวข้างหนึ่งก็จะหลับไปสักข้างให้หีไปสักข้างหนึ่งให้ข้างหนึ่งไวเห็นชัด เพราะว่าสายตาสายเดียวเล็งไปตามกระแสเขาลํากล้องของปืนไปหาเป้ามันจะรู้เป้าหมายว่าจะตรงหรือไม่ตรงจะตรงหรือไม่ตรงก็คุยเรื่องท่านต่อไปทังเขาก็กล่าวว่าข่าแต่สัมณะก็เหมือนกับคนสองคนที่อยู่ด้วยกันไห้ตาสองตาที่เล็ง มันก็เหมือนกับคนสองคนที่อยู่ด้วยกันก็ถ้าจะมีแต่ไอถ้าคนสองคนอยู่ด้วยกันมันก็จะมีแต่ความขัดแย้งเสื่กันและกันเพราะคนสองคนอยู่ด้วยกันนี่ไอความเห็นจะลงกันเหมือนกันทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มีการขัดแย้งเสื่งกันและกันดูตัวอย่างคนที่เขารักกันเขาแต่งงานกัน อีตอนรักนะิกว่าแหมถ้าอยู่ด้วยกันมันจะมีความสุขทุกอย่างแต่ว่าลูกหลานที่รักสังเกตด,ดูที่ว่าคู่วิวานะเวลาเขารักกันจริงๆก็ามีความรักกันมากในขณะที่รักพอแต่งงานกันแล้วไม่นานนะ่ะทะเลาะก,กันทุรไยเพราะคนสองคนมันก็มีการขัดแยง้งมีความเห็นไม่ตรงกัน หมือนกับในตาสองข้างถ้าไปเล็งรูสอนมันก็ไม่มันก็จะไม่เห็นว่าลรกสอนคตแน่นอนการยิงก็ไม่กันถ้าลืมตาด้นสองข้างไ่เล็งมันก็ไม่เข้าเป้าหมายแน่นอนเพราะตามาทะเลาะกัน,นตาหนึ่งว่าตรงตาหนึ่งว่าไม่ตรงนี่คุยเรื่องของท่านต่อไปเขาก็กล่าวว่าคนที่อยู่ดีกันสองคนก็จะมีแต่การขัดแย้งกัน ถ้าอยู่คนเดียวก็จะไม่ต้องขัดแย้งกับใครข้าแต่สวรณะถ้าท่านประสงค์จะไปจะไปในที่ทางที่ชอบแล้วก็ขอท่านไปแต่คนเดียวดีกว่าเป็นอันว่าพระมาหาชนกได้ฟังถ้อยคำคนนายช่างสอนเห็นว่านายช่างสอนคนนี้พูดเป็นคติธรรมดี แล้วก็พูดตรงเป็นคนมีปัญญาน่าเรลเสริญจึงจะทรงตักเตือนให้วันนางศีวลรรีมีความเข้าใจว่าบุคคลที่ไปได้วยกันหลายคนนั้นใสไม่ใช่วิสัยคอว่าสองสมณะที่ดีสวนะคำว่าสมณะนี่ก็แปลว่าผู้สงบในลูกหลานที่รักลืมบอกไป <c oughs> สมณะนี่แปลว่าสองอย่างคือสมณะก็ได้แก่จิตสง,งบจากความชั่วทั้งหมดยังกับพระที่บชในที่บชนี่แหละเขาเรียก,กันว่าสมณะละความชั่วทั้งหมดแต่ว่าถ้าเาพระในนองค์ใดย,ยังสร้างความชั่วยอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าเถนะคือหัวขโมย เรีกาการหนึ่งเรียกว่าสมณะเป็นแปลว่าผู้มีบาปมันลอยแล้วคําว่าบาปในลูกหลานที่แล้วเขาแปลว่าความชั่วนะจะไม่ดีอะไรก็ตามที่เราขัดคาสั่งบิดามารดาขัดคาสั่งที่ดีของโคอย่างนี้มันเป็นความชั่วตามภาษาบา,าลีเขาเรียกว่าบาปแต่พระ,พระม,ระมหาชนกท่านตั้งใจจะแนะนําให้บรรนางศิวลีเข้าใจ แต่สำหรับวันนี้ไม่ไหวนะล,ลูกหลานที่รักปรากฏว่าเวลาหมดแล้วขอลาก่อนเอาไว้พบกันในวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล,ล,ลจงมีเดบรรดาแทนพุทธศาสนิกชกนและลูกหลานที่รักสวัสดี